ค่ะช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ วันนี้มาเจอคุณลุงนะคะ ที่อยู่กรุงเทพแล้วมีรถตู้มานอนที่นี่เป็นคืนที่2นะคะ ก็จะสัมภาษณ์ว่ารถตู้คันนี้ไปทำมาราคาเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ารถตู้มีอะไรบ้าง เจ้าของรถตู้คือคุณลุงคนนี้แหละค่ะ นี่เป็นรถตู้รถบ้านนะคะ
โนะมหาชัย
อ๋อโนมหาชัย
โนะ
โน อยู่มหาชัยเหรอคะ
จ้า
โอ้อยู่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่
นี่คือชีวิตของคนที่บ้านนะคะนี่
ใช่
ทิ้งภรรยามาเพราะภรรยาดูคุณตานะคะ โอ้โอเคเลยค่ะ
ก็ผมก็เนี่ยก็ทำง่ายๆแค่นี้เองนะ
ค่ะ สุดยอด
ทำง่ายๆนะ
กลางคืนก็เปิดแอร์นอน
ก็เปิดแอร์นอน
เวลาไปเข้าห้องน้ำซื้อโถไว้อีกอันหนึ่งไอ้ที่ว่าเป็น
ไปเข้าโน้น
อะไรนะเห็นมีผู้ชายเมื่อวานนี้เขาก็ทำแบบนั้นนะ
ครับ ก็ได้
แต่ถ้าไม่หนักก็ไม่เป็นไรเบาไม่ผู้ชายง่ายกว่าผู้หญิงนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็อยากจะออกอยู่หรอกค่ะ
ก็มีแค่นี้
แต่ว่ากลัวแกขับหนัก <laughs> คนที่บ้านนะคะก็เลยไปออกเป็นมิตซูค่ะ
อ๋อ เราขับไปเรื่อยๆ
ค่ะ ขับไปเรื่อยๆ
เหมือนกับเราใช่เรา
พั กไหนนอนนั่นเนาะ ชีวิตคือการเดินทางนะ
ผมไปปกติแล้วก็อยู่ประมาณสัก400 400 โล400 กว่าโลเงี้ยแล้วผมก็พัก
เหรอฮะ ปีที่แล้วนี่ไปที่นั่นค่ะ ปีที่แล้วไปละนอง12 วัน แต่ว่าบางที่เราก็กางเต็นท์บางที่ก็
อ๋อ
นอนในรถ
ครับ
บางที่ก็เช่าโรงแรม จ้ะ
อ๋อใช่ใช่ถ้า
ไปละนองไปอาบน้ำแร่อยู่3 คืนติดกัน
ผมไปตรงน้ำแร่นะไม่เห็นมีอะไรเลยผมก็เลยไม่ได้ค้าง
เบาตัวกลับมาเลย ไม่อาบคือไปอาบน้ำแล้วมันจะเบา ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ไปผมดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเที่ยวอ่ะมัน
เมื่อกี้ มันมีแต่อาบน้ำแร่คือจุดประสงค์ไปอาบน้ำแร่ค่ะ
ตรงนั้นนะนะ ก็นั่นน่ะสิ
จุดประสงค์ไปอาบน้ำแร่
ก็เลยเออจะวิ่งเข้าไปตรงน้ำตกตรงนั้นอุทยานอะไรตรงนั้นอ่ะ
มีค่ะมีอุทยานและมีน้ำแร่ด้วยจ้ะ
มันต้องวิ่งย้อนไปกลับไปอีกผมก็เลยไม่เอากลับเลยกลับชุมพรมา
จ้ะ
ที่มาประจวบ
มาประจวบก็มานอนอยู่ที่หาดวนกร3 คืน
ใช่ใช่
กางเต็นท์ที่นั่นแหละ
อ่าครับมานอน
โอ้โหอาหารก็อร่อยไม่แพงแล้วตอนเช้าก็ได้ออกกำลังกาย
ใช่ใช่ แล้วก็เจอพวกเจออะไรกันนี่นั่นแหละพวก
ใช่
เยอะ นุมหาชัย
อ้าวเนี่ยคุณนุมหาชัยนะคะใครสนใจ อยากจะหารถบ้านก็ติดต่อทางนี้ได้นะมีรถตู้ไหมแถวเนี้ย
081
081
015
001
5
015
5450
5450นะคะใครสนใจที่จะถามว่ารถ ไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะติดต่อได้จากคุณนุมหาชัยนะคะ
อ่าครับ ครับ
นี่แหละคือความสุขของคน
ครับ
ที่เกษียณอายุ เงินทองเอาไปไม่ได้นะคะมีแต่ความสุขเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา
เออ เที่ยวผมชอบไป ถ้าไม่ติดเขมรรบกันนะผมไปแห่เทียนนะผมปีเนี้ยนะ
ไปแห่เทียนพรรษาใช่ไหมคะอ๋อ
ปีก่อนนั้นได้ไปแต่ปีนี้ไม่ได้ไปแล้วปีนี้มันรบกันซะก่อนแล้วก็เลย
จ้า ครูลีไปชมแห่เทียนแล้วถึงได้เข้ากรุงเทพค่ะตั้งแต่วันที่11นะคะก็มีไลฟ์สดด้วยนะคะไลฟ์สดแห่เทียนวันแรก
พอดีถามเจ้าหน้าที่เขาไง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานน่ะ
ค่ะ
แต่ กันทรลักษ์อ่ะ
อ๋อกันทรลักษ์ที่ผามออีแดงจ้า
ใช่ถามเขาว่าเขาบอกไม่ให้มาเขาปิดแล้วอุทยานว่าอย่ามาเลยนะเขาว่า
จ้า อ๋อ อุทยาน <laughs>
เออผมก็เลยไม่ไปเลย
อากาศดี
เลยวนไปดอกกระเจียวแทนนะ
เนาะไปดู ดอกไปดูหมอกทะเลหมอก
ใช่ใช่
แต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากว่าเกิดปัญหา
อืม
เราก็เลยไปไม่ได้เนาะ
เราก็เลยเสียดาย
เสียดายแต่ยังมีโอกาสรักษาสุขภาพ
แล้วจะไปอีกทีก็ตอนไหว้พระธาตุพนม
พระธาตุพนมนี่ก็ไปมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ตอนที่เขา
อ๋อเดือนมกรา
งานประจำปีครับ ฮะ
เดือนมกราค่ะไหว้พระธาตุ
อ๋อครับ เหรอ
เดือนมกราจะเป็นวันที่ 29
เขามีไหว้สองครั้งน่ะ
ไหว้สองครั้งใช่ไหมคะ
เขามีไหว้อีกเขามีไหว้
นี่ยังไม่ได้ลงคลิปกลางคืนเลยกลางวันลงไปแล้วเหลือคลิปกลางคืนค่ะ
ครับ
แต่สวยตอนกลางคืนสวยสวยค่ะ
สวย
พระธาตุพนม สวยมาก
ใช่ตอนนั้นไปเขาพอดีเขาบวงสรวงเขาไหว้มีคนมารำอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหดีน่าดูเลย
ใช่ วันที่29ที่เขาลำปีที่แหละปีโน้นพอดีวันเกิด
ครับ
จ้ะก็เลย
เออ
ไม่ได้เห็นเนาะเพราะว่าลูกพาไปกินก่อนเสียดาย
ครับนี่ถ้าแฟนมาด้วยผมก็ไปไกลอยู่
จ้ะ
ก็ไปได้หลายวัน
อืม
อันนี้ไปคนเดียวมันก็เหงาอยู่
เหงามันไม่มีเพื่อนคุย
ไม่มีเพื่อนคุย
ใช่
แต่พ่อตาก็ใกล้
อย่างน้อยก็ได้คุยกันเนาะ
พ่อตาใกล้หายแล้วใกล้จะหายแกล้มไป
จ้ะ
ใกล้หายแล้ว
คนแก่จะล้มไม่ได้เลยเด้
เออ
อ่าไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่
จ้ะ
แล้วก็มันก็ห้ามไม่ได้อะ
จ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนวดนะคะเป็นบรรยากาศนวดนี่คุณตานวดยังคะเนี่ย
อยู่ดีอะ นวด ผมไม่ได้นวด
อ๋อ
ผมไม่ค่อยถนัดนะเรื่องนวด
ไม่ต้องนวดหรอกมันจะเคยถ้าไม่ได้นวดแล้วมันจะเคย
เราไม่
แล้วเล่นน้ำทะเลไหมคะหรือมานั่งชมบรรยากาศเฉยๆ
อยากลงอยู่
ไม่ว่าเมื่อวานได้ลงไหมคะ
ไม่ได้ลงไม่
อ๋อ
ตั้งใจว่าจะลงนะก็พูดเข้าไปในวิดีโออัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ลงแต่ว่าน้ำเริ่มจะใส คงตอนเย็นมันจะขึ้นมากกว่านี้หรือลงก็ไม่รู้
ขึ้น ขึ้น
อ๋องั้น
ขึ้นขึ้นขึ้นสูงกว่านี้หน่อย
ค่ะค่ะ
ดีผมเองก็อยากลงเลยเนี่ยแต่นี้ว่า
เขาบอกว่าให้ระวังกิ่งไม้ถ้านอนที่นี่
ครับ ก็มีบ้างถ้าลมไม่แรงไม่กลัว
จ้ะ พอดีทดลองรถด้วยเพราะว่าติดแอร์มา ติดแอร์ในรถเป็นรถมิตซูบิชิ7ที่นั่งนะ จ้ะ
อ๋อ
ก็ ดีกว่าจะไปออกรถตู้อีกอะเนาะเพราะว่าการดูแลรักษาเราก็จะต้องเพิ่ม
เออ ครับ ครับ
ค่าใช้จ่าย
ครับ
นี่ขอให้แต่มีค่าน้ำมันกับค่ากิน
มี ก็ใช้ไปก่อน
มีก็ใช้ไปก่อนเมื่อก่อนเป็น Honda Jazz ค่ะ
แล้ว อ๋อครับ
พอดีลูกสะใภ้อยากได้เขาก็เลยขอซื้อต่อก็เลยได้ออกคันนี้
เออ <chuckles>
<laughs> ลูกสะใภ้บอก
แจ๊สมันเล็กแจ๊สมันเล็ก
ค่ะมันแจ๊สมันเล็กแล้วมันคล่องตัว
อ่าใช่
เอาขึ้นอู้ยขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องห่วงมันเลย
แล้วที่บ้านก็มีคันหนึ่งให้ลูกชายใช้อยู่ผมก็ขับด้วยผมก็ขับเวลาวิ่งใกล้ๆแถวๆมหาชัยนะครับวิ่ง
เหรอฮะ จ้ะ อ๋อจ้ะ อ๋อมันคล่องตัวเนาะ
จากบ้านมามหาชัยไม่ไกลก็
อืม
คล่องตัว
คล่องตัว
เหยียบมันดีอะ
เหยียบมันดีเหยียบมันกินน้ำมันดี <laughs> แต่ว่าถ้าเราเป็นอีโก้คาร์ <laughs> อู้
โอ้ มันแล้วเนี่ยเล่นออกเกียร์ถ้า เกียร์ต่ำๆ <chuckles> เกียร์ออกตัวไง
พอลูกชายกับลูกเขยนั่งนะต่างกันกับพ่อเขาขับ
เออ
จะรู้เลย เพราะรถมันซดน้ำมัน <laughs> แต่ถ้าพ่อเขาขับนี่เขาจะเป็นคนนุ่มนะคะครูศิลปะเนาะ
เออ
แกก็จะเป็นคนแบบเรียบไม่ค่อยพูดจ้ะ
เออครับแล้วผมขับรถผมใจร้อนครับ
อ๋อ
ช้าไม่ชอบ
พ่อบ้านใจเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งว่าขนาดเมื่อวานนี้ขึ้นไปหลงทางแกก็ไม่บ่นนะ
หลงทางที่ไหน
หลงทางอยู่ที่เขาพาไปอะไรพะเนินทุ่งหรืออะไรอะ
อ๋อพะเนินทุ่งจะหลงได้ไงล่ะมันมีฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้พาเราไปอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมันต้องพิมพ์ว่าไปสะพานแขวนแก่งกระจานไม่งั้นมันพาไปนู่นเลย
อ๋อ
จ้านี่คือเขาบอกเลยค่ะ
มันถึงก่อน
ค่ะ
มันถึงก่อนอยู่แล้วตรงอุทยานอยู่ข้างล่าง
อืม
แล้วพะเนินทุ่งมันต้องวิ่งขึ้นไปอีก
นั่นแหละมันเข้าผิดทางมันก็ผิดไปเลย
อ๋ออ๋อเขาพาเข้าคนละทางเหรอ
จ้า ก็ไอ้กูเกิลนี่แหละ ไอ้ตัวนี้แหละ
เอา Google เหรอ
จ้า
อ๋อ
ไม่ดี <laughs> โกรธให้เขาอยู่นะคะ
นึกว่าใครพาโอ้ย Google
เอาละค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
อาจ้าจ้า จ้าจ้าครับ
ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ได้ชมรถตู้ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ จ้าจ้าดีจ้าดีจ้า
นี่พาพี่น้องชมต่อนะคะยังไม่จบเลยอีกนิดหนึ่งนะคะ
เออ มีความสุขมีความสุขเช่นกันนะ
เดี๋ยววันนี้จะพาเล่นน้ำทะเลนะคะ เล่นน้ำทะเล
เดินทางขอให้ปลอดภัย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิป ครูผู้สูงวัยแต่ใจเกินร้อยค่ะสวัสดีค่ะ